อ่ามื้อนี้อากาศแบบว่าแดดเนาะมีอัน
นี่อากาศจะฮ้อนนั่นนั่นแหละเหมือน
อากาศ <laughs> อากาศแบบร้อนร้อน สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้น้องโดล้าสิมาเฮ็ดกินเนาะแต่งอยู่แต่งกินอ่าซอยแม่เนาะเพราะว่าสิมีอ่ะคนมาเยี่ยมมายามเนาะหลายคนเลยแหละอ่าถ้าถ้าติดตามรอชมเบิ่งเด้อว่ามีไผแน่เนาะที่มาหาน้องโดล้าแต่ว่าก็ดีใจเนาะที่อันเพิ่นมาเยี่ยมมายามมันน้องโดล้าเนาะเป็น เดี๋ยวน้องโดล้าสิพา เอฟ ซี ไปถามเนาะว่าแม่เฮ็ดหยังกิน คุณแม่ทำอะไรกินคะ เหงื่อ
กำลังคั่วไก่
<laughs> เดี๋ยวสิมีคนมาเยี่ยมมายามน้องโดล้าเนาะหลายคนเลย เดี๋ยวสิให้อ่ะ ทุก เอฟ ซี ทุกคนนั่นรอส้มเบิ่งเนาะไม่มีภายแน่เนาะที่มาหาน้องโดล้า ประมาณห้าหกคนนี่แหละที่มาเนาะน้องโดล้าก็ดีใจเนาะที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ นี่แม่ก็คั่วมันคั่วกินท่าเพิ่นเนาะ อ่ายูทูบเบอร์หลายๆคนที่มาไปอัน มีหลายๆคนที่มาเนาะบางคนก็น่าจะมีคนรู้จักเพิ่นแล้ว แต่ว่าน้องโดล้ายังบ่รู้จักเพิ่นเดี๋ยวสิท่าเบิ่งเนาะว่ามีไผแน่ที่มา นี่แม่จะเฮ็ดไก่ท่า อบไก่
จะเฮ็ดอบไก่ท่าเพิ่น
อืม
กับนึ่งข้าว
นึ่งข้าวรอท่า เดี๋ยวเพิ่นสิมา อืม อ่าได้ยินเสียงรถแล้วเพิ่นมาแล้ว สวัสดี เออไปขึ้นไปนั่งอยู่ทางเทิงก่อนไป อยู่นี่มันแดดมันบ่มีบ่อนนั่ง
ถ้าถ้าคนยากก่อน
เออ บ้างอ่ะเพิ่นก็ได้มาฮอดเบิดแล้วเนาะยังแต่อาจารย์น้องโดล้าเนาะที่ยังบ่ได้มา เดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเบิ่งเลยว่ามีไผแน่เนาะน้องโดล้าก็ยังบ่ สบายดี
อ่ะตำบักหุ่งกินกันนะ
สบายดี
เอ้า อ้าวสบายดี
โดย
เอาเนาะไอ้น้องดอลลาร์อยู่นี่
แม่
มาคืองามตัวจริงงามเลยนี่ตัวจริงน่ารักนะนี่
ขอบใจ
เออ
ไปไป
น้องดอลลาร์ยังสิเข้ามาเลยบ่เฮือนเฮานี่ ไม่ยังเจ้าสมาเอ็นหยัง ไม่ยังไม่ยังไม่ยังมากินเฮ้ย
มาลิน
โอ้พี่พี่พี่ เฮือนเฮามีอันนี้อ่า
เอ่อมี
ตั้งมาพี่เออนี่มาเบิ่งแน่สบายดีสองดอลลาร์นะฮะมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสมาเฮือนน้องดอลลาร์แล้วก็เอาของตอนมาของตอนนี้ยังในนี้เป็นเพิ่นว่าอย่างเฮือไก่เออเอาหมูน้อยก็ได้
มา
ดีนะ
ตัวหมู
เอาดีจะเป็นอย่างเดียวที่มีคนมาเอ็ดให้กินเจ้าเอ็ดเป็นบ่
เป็น
เปลี่ยนเป็นบ่ฮื้อคนฮื้ออย่างได้เบิดเลยบ่
ได้
เอาแย่งกันเด้อวันนี้เด้อ
อ่ะตัวหมูคือมีขน
เอายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเฮาเด้อดอลลาร์เด้อเอามามา
โดยไป
โอ้ยต้อนรับน้องโดลา มาเบิ่งดูข้างในมีผู้ใดมาเนี่ย เอา
สบายดี
เอาสบายดีสบายดีสบายดีครับ
เอ อ
ยินดีต้อนรับเด้อมาเฮือนเฮาเนี่ย น้องน้องโดลาก็มาน้องปากก็มา
โอเค
น้องกาวเออ
อืม
ตาตาดำตาตาดำนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ในการเว้าของเพิ่น
ตาด
ตาดำแม่นบ่ ตัวเลยนะผม
ำสบายดีจ้า แบบนี้เด้
สบายดีจ้า น้องตาดำนะ สบายดีสบายดีเข้ากันอันนี้ฮะ
สบายดี
อันนี้ บ้าผู้ไทยดำเนี่ยนะฮะเอาวันนี้อยู่กับ หยอกหัวกันวันนี้ก็ดีใจหลายเนาะที่เราได้เดินทางมา
แม่ได้มาพบมาพอกัน
ได้มาขอกันวันนี้คิดว่าจะมาดิ เออใจก็ขึ้นนั่นแหละ น้องโดลากับผู้ด่าเออน้องโดลานี่
ไข่ดิ นี่ อันนี้จะเป็นอบไก่เฮา
เออ นี่จังดิต้มอย่าง
นึ่งข้าว
ตัวนั้นโอ้นึ่งข้าวเนาะข้าวโอ้ต้มไก่น้ำ
หนึ่งหนึ่งข้าวอบไก่ แม่น
ตอนนั้น ใกล้
อบไก่อบไก่พอ
อบมื้อนี้
ใกล้บ้าน
เอาเอา บรรยากาศดีเนาะคือเจ้าเนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ
<laughs> แม่ว่าเอ่อเพิ่นโลท่าแล้วเนาะแต่ว่าข้าวอีหยังก็ยังบ่สุกเทื่อก็เลยจัดเล้งไฟในจังหน่อยนึง <laughs> อีกบ่โดนน่าจะไหม้อันหม้อหนึ่งเลย
บ่ว่าจะหาก็เลิกเวียกมาแน่
แม่น อากาศมื้อนี้ก็ร้อนร้อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
อาจารย์เฮาก็ยังบ่มาเทื่อเนาะถ้าอาจารย์เฮามาจัง
น้ำไหล
กินบ่ตำหุ่งสิตำให้กิน
กินอยู่แล้วตามมัน
กิน
ตามมาเอ๊ะเอ๊ะมาเรากินเมื่อไหร่เออ
<laughs> โดย <laughs> เดี๋ยวสิไปตำอันมะฮุ่งมาโอเค
เออไปตามได้ไปตาม
เดี๋ยวนั่งท่าแป๊บหนึ่งเด้อ
โดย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 
<laughs> โอเค น้องโดลาก็ได้ขึ้นอ่ามาถึงสวนเนาะเพื่อจะมาเอามะฮุ่งไปตำให้อ่าเพิ่นกินเนาะ อือ อืม ว้าหญ้ายาวขนาดเลย อยู่ถึงสวนขึ้นมาถึงสวนคือเก่าเนาะ เดี๋ยวน้องโดลาสิเอากงมะฮุ่งอยู่นี่แหละมันต่ำดี นี่อยู่ถึงสวนน้องโดลาเองเด้อหญ้าก็จะขึ้นอัน หลายนี่จักหน่อยหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะไปไว้ตัดไว้ให้งัวกินเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอามะฮุ่งก่อน อุ๊บ นี่ อันนี้คืออันต้นมะฮุ่งน้องโดล้าเองเด้อ นี่ เดี๋ยวสิเอามากนี่แหละ ให้น้องโดล้าเอามะฮุ่งแป๊บหนึ่ง นี่จ้าน้องโดล้าได้มะฮุ่งมาแล้วเดี๋ยวสิลงไปอ่าเพื่อ โปกแล้วก็ตำเลยเนาะว่าว่า ตอนนี้ก็สวยแห้งแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิอยากกินข้าวเนาะ ไปจ้าไปดูเนาะไปเบิ่งอาจารย์เฮาอ่าครัวเป็ดเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปเพิ่นอันอยู่กโค โอ้อาจารย์เฮาฆ่าเป็ดให้กินเนาะ
แท้ได้ของแท้ได้
ของแท้อืม อาจารย์เป็นคนเฮ็ดเนาะมันนี่บ่บ่เป็นคนตำมะฮุ่งมัน
บ่ตำบ่นี่
เป็นคนคั่วเป็ด อ่ะ
พี่น้องหลายก็ดอเว้ย
<laughs> มีคนมาเยี่ยมมายามเนาะดีใจ
มีแต่ช่องดังเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นดีใจมีแต่คนนั้นดัง
มีแต่คนดังแน่นอน
<laughs> มีแต่ยูทูบเบอร์มา อ่าอากาศมื้อนี้ก็แบบว่าร้อนแฮงเนาะแดดแบบอืมเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเฮาเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นแหละ นั่งอยู่ห่มไม้เพราะว่ามันร้อนเนาะ นี่บรรยากาศอยู่เฮือนน้องโดล้าเอง อ่าอาจารย์เฮาก็เริ่มครัวแล้ว <laughs> อาจารย์เริ่มครัวเป็ดแล้วตอนนี้
บ่ได้ลบคนเป็ดมาดนแล้วได้นี่
แม่น
ให้คนไทยเลยบ่
อ่า ป้าดเขาถือกล้องมาหลายแท้ จักกล้องนะสามกล้อง
จากความไผไปความไผ สี่กอง
<laughs> สองสี่
โอ้โหดกระโดด
บ่แม่นมันสุกแล้วบ่เนาะอาจารย์เพื่อไปเอาไม้มากินนี่ <laughs>
ยัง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  กำลังพอดี โอ้ยหลายใช่ปะ
ได้แล้ว ป้าทางอึกมันยังบ่เปียกซะเนาะสโลงยังเด้มื้อนี้
สลองส่อง YouTube ใหม่
<laughs>
ใกล้ที่สิประสบความสำเร็จ ได้แขกหลายขนาดเฮือนเพิ่น
แม่น
กระดอกกระเดี่ย
<laughs> กระดอกกระเดีย โอ้ครัวครัวเป็ดไวแท้อาจารย์ <laughs>
มีหนังหลอก หนังหลอก
ไม่น่าเขาจึงให้ครัว
โอ้คนน้อยเลยเด้อ
รูปเลย
บ่
รูปลงบาทเดียวเลย
ลองดูผู้ใดเฮ็ดเป็นน่ะ
มามามาเฮาลองเนาะ
เบิ่งดู
<laughs> โดนแล้วได้เฮาก็บ่ได้ครัวได้
<laughs> โอ้ยคน
ปิด
กินได้บ่นี่
ว้า ลนไฟลนไฟ
ตา เนาะ โลกก็ดีอะ
ลกแล้วไปลนไฟอีก
อืม หลาย
ครัวครัวตั้งแต่โดนแล้วยังหมดแล้วคือ <laughs> อาจารย์ อาจารย์สอนครัวปิดมานี่
จักปีแล้วบ่ได้ลกขนเป็ดนี่มันสิเป็นสิบแล้วบ่ บ่แม่นคันสิให้เลาเฮ็ดว่าเราก็เฮ็ดไก่แล้วหั้นนะ เออ มัน
แต่ว่าแม่เฮาครัวไว้เลย
เออเราเฮ็ดเราเฮ็ดดุเนาะ
แม่ ว่าตัวปิดนี่เราเฮ็ดผู้เดียวเลย
บ่มันบ่ออกมันคือบ่ออกเจ้าคือเฮ็ดบ่ออก
แม่ เอ้าเห็นเจ้าว่าครัวเฮาก็บ่ปาก <laughs>
คือบ่บอกว่าเราเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
เรารูปบาทเดียวเลย
เนาะ
รูปเจ็ดเจ็ดเจ็ดผู้เดียวเราเห็นนะ
คือบ่ออกซั้น เออ ดึงขึ้นมานี่เจ็บมือบัก
อันนั้นบ่รถบ่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
ลก
เออ
โอ
บอก
้ย
ตายแล้วจมจมจม จมนะจมนะ
เฮ็ดได้เนี่ยนี่ จะว่าแล้วคนเป็ดบ่ออกอันนี้
โอ้ย
ซีนถลอกเบิด
บ่ได้กินดอกเบิ่งแล้วบ่ได้กิน
ยังมามามา
เบิ่ง
ไปมาเลยพอแล้ว
ดึงจนว่าบักแฮงหนึ่งก่อนจนได้เปลี่ยนมือแล้วครับบัดนี้
มามา
เปลี่ยนมือแล้ว
ฮะ
ลกบ่เบิดลกบ่ออก
หมดแล้วเลย
มาเที่ยวไปอัน
โอ้ยขายหน้าขายตาข่อยเถอะเด้
ล้นอันนั้นเลยบัดนี้ไปใกล้ไฟเลยเนาะ
หลายคน
ร้อนเลยบัด
อันกองกระจุ้มซะเนาะ
ย้ายเบิดแล้วบาดนี้
บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านเลย โอ้ย
ไปไปเข้าเข้า ไปหันละนะ
เปลี่ยนมือแล้ว
บ่บ่ผ่านเลยว่ะ
ไปกินข้าว
โอ้ย เรียบร้อยเลย
นี่เป็นตะเคยสมมติแล้วกัน
เคยสมมุติกับบ่ได้แนวนี้น่ะ
เออ คนเป็ดบ่ได้บ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
คุณสมบัติข้อแรกคือการลกคนเป็ด เพิ่นทดสอบงานเพิ่นทดลองงานซื่อ
ออกดิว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 ไปเลยวันนี้
ไปไปเขากินข้าว
แสบเบิดอ่ะ
ว้าวอาหารเฮาก็มีตำบักหุ่ง
โอ้ย ตั้งกินก่อนหมู่เลยทางนี้
ตั้งตั้งมาได้มาหน่อยเลย
โอ้ย
มาชิมเนาะฝีมือตำ นี่
ผู้ใดตามผู้ใดตาม
อันนี้คือ บอพอดิ อันนี้คือ อบไก่ตำบักหุ่ง หน่อไม้ เขียบหมู ป้ามีแต่อาหารแนวแซ่บๆ มาเด้อมาเด้อมานั่ง เออ มากินข้าว บ้าคือมากินก้อนหมูแท้
เออ
เอามามา
มานั่งเผาเนาะ
สบายดี
เผาเลยโดน
ถ้าว่าถ้าบ่กินแล้ว
เท่า
มากินกันหลายคนเลยมัน
เสียใจแล้ว
ผมมางานแถลงข่าวนะพี่
หลายคนหลายซองเนาะมื้อนี้เนาะ
เออหลายคน
หลายซองแฮง
ผมมางานแถลงข่าวเปิดตัว
แถลงข่าว
หลายข่าวเปิดตัวปะ
เปิดตัว
หนุ่มสกลนคร
บ่าวนาย
เปิดตัว
นี่
อ่าใครอยากเป็นเขยล่ะครับเรียกผมมาเป็นที่ปรึกษาให้ล่ะครับ ใครจะเป็นเขยจริงหรือเขยสมมุติครับ
โอ้ลองชิมกันนะ
อ้าวเขยสมมุติว่าไงครับ
นะ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อันนี้
ไป
โอ้หยอกหยอกนะ นั่งนั่งนั่ง
กินผม
สบายดีเด้
สมัยดี
อ
เอามามามาเอา
อืม หลาย
อืม
คือ
สบายดี
ไปหากันนะ
คือแบบว่าน้องโดรายังบ่ฮู้จักไผเลย
เอ๊ะ
ยังบ่ฮู้จักซอง
รู้จักไผเลยบ่โอ
ยังบ่ฮู้จักซอง
้ย
อ่ะตามสบายนะครับทุกท่านครับ
เด้แต่ว่า เออฮู้ฮู้ฮู้เป็นแบบว่าบางคนน่ะนะก็
อืม
ยังบ่ฮู้เบิด มาหลายคนขนาดนั้น มาเด้อกินข้าวนำกันเด้
เออ ขออนุญาตแนะนำตัวกันโมแล้วครับ
อ โดยอะ
น้องใหม่ครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม
โอเค
มีตรงกับว่า
เรา
เออ
เราครับ
รายงานตัวหรอวะ
มาจากปากกระดิ่งครับ
เฮ้ย
อืม
เคยเล่าปากกระดิ่งครับ ขออนุญาตมากินข้าวด้วยนะครับ
โดย อาจารย์ก็คือแบบหวย
โอ้ต้องเจ้าของพื้นที่เนาะ
อ่าฝากซองแน่
คนสร้างก็ต้องเฮ็ด
สาวข้าวมวลบางนาฝากติดตามในเด้อวันนี้ก็คือมากินข้าวอยู่ที่เฮือนโดลาครั้งที่สองเลย มาครั้งที่สอง
แม่ เอาฝากซองแน่
สาวตาดำสาวลาวสะใภ้ไทยจ้า
นี่
ฝากซองแน่
หืม
ฝากซอง
ปลาสองบ่
ยังคิด
ฮะปลาติดตามพูดให้ดำเนี่ยเด้อเอาปลาสองไหน
ฝากซองแน่
อ๋อให้ไอ้ฝากให้
กามพาเวลเดอร์เฟซบุ๊ก
โดย มาเด้อกินข้าวนำกันเด
ฝากเด้อสองไม้เด้อสอง้ไม้
อ
เอาเลย
มา
เอาคุณนาย
ลุยเลย
เอาเลย
ท่านกินแล้วครับลงมือครับ
อะไร
ลงมือเลยเด้อ
ผม
รู้สึกว่าเส้นๆมาเลย
ขออนุญาตนะ
ลอง ลองซิมเบิ่งลอง
อืม
เส้นๆชัวร์
ซิมเบิ่งแซ่บบ่
เดี๋ยว
อืม
ขออนุญาตชิม
โอ้เลยสาม
ๆแต่ว่า
อืม
อืมครับครับครับ
โอ้น้อง
แซ่บ
ฝีมือใครเนี่ย
น้องโดลา
ฝีมือน้องโดล่าป่ะ
น้องโดลา
ของพ่อ
อ๋อ
มื้อนี้พ่อตำ
อืม
ว่ายแต่เขาคือในการแต่ผู้เฒ่าทำเช่นได้กินได้กินมาเนี่ย
มื้อนี้น้องโดล่าบ่ได้ตำ
อืม
โอ้ยสมพอบาวได้เพิ่นมาดูเนาะ
อืม อะไรมาดู
อย่างนี้คนรอพื้นเลยอย่างนี้คน
ใช่ปะ
จ้าตี
กินข้าว
กระดอกกระเดีย
อืมมาเลย
เขาพุ่นลุกคนเป็ดอยู่ทั้งพุ่นเลยพากันอ้อมวงมาทางนี้
โอ้ครับเป็น
อ่าอ่ากินอิ่มเบิดแล้วยังแต่น้องโดลากับน้องปัตนาอยู่นี่เนาะเพิ่นก็ลงไปกินอยู่ใต้พุ่นไปแล้ว ยังท่ากินปิ้งเป็ดอีกเทื่อหนึงเนาะ กำลังปิ้งแม่น้องโดลาความเฮ็ดอยู่
อิ่มแซ่บ
แซ่บอยู่บ่มื้อนี้
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
อยากเขาเอง
คือเพิ่นหิวเนาะเพิ่นบ่แม่นเพิ่นแซ่บ เพิ่นหิวข้าวเพิ่นเลยว่าแซ่บ แม่นอีก เดี๋ยวถ้ากินปิ้งเป็ดอีกเทื่อนึง
แก้วเรียบร้อย
นี่ปิ้งเป็ดเฮาก็แล้วแล้วแต่ว่า
เจ้าอย่างห่าง
ลองเบิ้ง
เจ้าตับบ่
ลองเบิ้ง
อย่าตาม
ลองเบิ้ง
แล้ว
อ่ะขอชิมก่อน
ลองเบิ้ง
เอาไหม
แซ่บบ่
ก่อนครับ
แซ่บ
แน่นอน
กินอยู่นี่แหละบ่ลง <laughs> บ่ลงบ่ลงว่ะ ลองซิมเบิ่งดู
ตัวนี้ยังกันนั่นตัวนี้ยังนุ่มๆอยู่
คุยแบบไงนี่เว้ยเพิ่นนี่ก็ได้
ตัวนี้ยังนุ่มอยู่เลยนี่
อืม
ตัวนี้สตาร์
มันบะ
ยังนุ่มอยู่
มันสุกดีบะ
อืม
แต่ปะค้างไหม
อ่ะ
อืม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 
อืม
อืม
ไม่ใช่เนาะ
อ้าวหอน
เจ้ามีใบยังใบคืนนะใบยัง
เวลาไข่ปะ
บ่
หอมเฮือดหอมเฮือด
แม่บ่แม่แต่ สะแงง
เออทำแง่เลย
แต่พักก็ยังมันเหรอ
เออตามสมัครสะแงงเนี่ย
อืม
หอมหอม
แซ่บบ่
หอมหอม
ลองเบิ้งลูกลองเบิ้ง
เขาเขาบริจาคเข้าไว้มันคือกินแบบแปลงๆนะแปลกๆพี่ผมเคยกินนะ
กลิ่นใบ
เจ้าจะพักกันยัง
เออ
แซ่บบ่ล่ะ
แต่คุณครับ
แซ่บ
เดี๋ยวไปต่อยกับพุ่งไป
ไป
ไปเอ๊ะนี่
มาหุ้งข้าวกับต้อยแล้วแต่ว่าเบิดแล้วสีแปลวอีกเนาะเพราะว่ามีอา มีคนมายามอีกเนาะ
จัดจัดยังอีกจัดสากยังอีก
เอ้ายังอีก
สบายดี โดยสบายดี
แม่แล้ว
ซื้อซื้อคือเงินต่างประเทศได้เนาะ
เขาจะเอาไปแหลก
นี่นะครับวิถีของ
เดี๋ยวสิตำมะฮุ่งให้กิน
โซเชียลมีเดีย
ยูทูบเบอร์มาพอกัน
พ่อกันที่คนขับกล้า
มาเดี๋ยวบ้านกันจะพาไป
เนี่ยเป็นเคยเล่าเลยนะ ซื้ออยู่หัน
แดด
โคดองนาไทยลาวดินแดนไอ้น้องสองของผมเป็นอย่างผมก็ใส่ซื้อนี่ ก็มีความหมายอยู่แล้วเห็นปะก็ต้องบ่ต้องไปอธิบายมันหรอกว่า มันเป็นดินแดนของไอ้น้องสองของโขงเขาอยู่แล้วไปเพิ่งกินปลาว่าพี่กินของครับ
กินน้ำก่อน
อันเคยปล่อย
โด
สบายดี
โดย
สบายดี เอฟ ซี น้องโลล่าเด้อ
เอ้า
ล็อกละ
เอาเอาเอาว่าจังได
เตรียมสิออกแล้วยังสิยิงที่ละ
เอาเอาสิเป็นนะ
โอ้ก็พ่อผู้สาวเนาะสุกบา
เนาะ เสียจะได้
น้ำในเต้ชื่อจังได
บาวสุคนดีๆเด้อสองบาวสุคนดี
เอาแล้วบานเลย
ตายนี่ก็จะเป็นเคยเองเคยสมุด
เคยสมุดเคยสมุด
ๆเคยสมมติจะได้คนเป็นคนโสด
สนใจพิจารณาเคยไต่วะ เคยไต่สะไพกลาง
เคยจำปาสัก
จำภาษาเกตเกตนะอะไรจำภาษา
สบายดี เอฟ ซี
โดย
ของรา
สบายดีเด้อคำแสงมาหน้า
โดย
มันน่ะยัง
ตาหย่อย
ยังก็ต้องเขินจะวิ่งเนี่ยเขินนี่เนี่ย
อยู่ทางหลังนี่
เอาไปเขิน
ทางหลัง
มีเมียแล้ว
ไปที่เลย
ไปไปต่อยบักฮุ่งมาวันนี้
เบาไปใส่เบาไปใส่เบากันก่อน
ปิ้งเป็ดที่สุกเลยเด้
มันสุกแล้ว
สุกแล้วยังแต่ถ้าตำมะฮุ่ง
เด้คนอันปิ้นมาโคง
ไปบ่สุกจัดการ
ไปเออปิดหายไหม
ไปครับไปโดดานำทาง
ว่าเลยตำมะฮุ่งเขาสิได้กินอยู่บ่เนี่ย
ได้กินต้องต้องได้กิน ต้องได้กินเดี๋ยวขากล้องผู้นั้นผู้นี้แล้วได้กิน
โอเค
ไปทางนั้นก็แวะได้อยู่เมืองสนามสมบูรณ์
ไปเลยอาจารย์
ไปไปไปต่อยบักฮุ่ง
ให้เฮาบนนี้นำทาง
เออเจ้าขลานำทาง
ให้อาจารย์ก็ได้
เขาบ่ฮู้จักตัวบักฮุ่งมันอยู่ไส
อยู่เทิงพู้นแหละอยู่เทิงเทิง
ผมขึ้นนับเด้อ
ไป ไปเอามะฮุ่งมากเดี๋ยวคนอันหกคน คนหกคนมะฮุ่งหน่วยหนึ่งไป มะฮุ่งใหญ่แห้งเนาะ
สาวเด้
ให้เบาซุกไปผู้เดียวก็พอแล้ว
ไป
ซุกไปผู้เดียวเด้อ
ไปไปนะ
อ่า
ตอบคลิปก่อน เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใคร ใครเป็นคนเอาเนาะ เนี่ย
โอ้เนาะ
เอ็น พี ไอ
มันเทนอะไรเอาเบิ่งอ่ะ
เดี๋ยวน้องสิ
คุณคืนกกอันนั้นคุณ กกอัน อิหยังก่อน
พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิตำบักหุ่ง
ให้อาจารย์เขาตำให้กิน
เอาตัวเหรอ
ตัวใดก็ได้เอาเลย
ตำเอง
โดล่าบ่
โดยสาวดูล่า
เป็นคนตาม
สวัสดีจ้า อ่าอาจารย์เขาก็สิตำมะฮุ่งให้กินเส้นเคย เซฟ
บ่ต้องห่วงผมตำเลยบ่ต้อง
เดี๋ยวนะจะน้องโนล่ากะเออขอไปนั่งอ่ะ ถ่ายกินของงานสีมืออาจารย์เนาะ
ในกายังการันตีไปแห้งแล้ว บ่เห็นเลยครับ
ตั้ม ป้าทมือยั่วๆเลย
ใครมาแต่ไต่นี่คือสิหิวเนาะแต่ก็เนี่ยมือมันจุ่มๆตามคน
มาเขาเจ้าบ่กินบัดว่าบ่ตำไม่กินมาเขาเจ้ากินบัดว่าในนั้นอีก
อ๋อก็กินเห็นดีกินก็ดีใจกระท่วงกันซื้อกะกินโลดกินเบิดนั่นล่ะ
ท้วงบ่เป็นตะยาก
กิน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  ให้กินอยู่ตามหงให้กินอยู่
เซฟเนาะ
แซ่บอีดีบ่ได้เว้าลิ้น
อืมแต่ว่าบ่ตำให้กินแล้วชนะแล้ว
ตามตาม
เบิดเถื่อ
พอกับอยู่ตัวเดียว
ว่าอะไรยิ้มแล้วบ่อันนี้
อิ่มแล้ว
อ้า
กินหลายเถื่อพอ
สองเถื่อแล้วเนาะเฮาเนาะ
เถื่อแล้ว
แม่ อาจารย์เฮาบ่ได้กินน้ำกินนี่นะ
ไอ้เฮาไอ้แม่สามไปแต่ตีแก่ไก่กินมาได้หรอมา กินมาแล้วมากินต้มไก่
เอาไก่ยังคือกินดูแท้
กินต้มไก่แล้วกิน กินบ่หลายกินทีละน้อยกินทีละน้อย
เทื่อห้าเทื่อบ่มื้อนี้
กินทีละน้อย
เนาะ